โอเค นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น อี ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู อี พี หนึ่งนะครับ ก็สรุปแล้วนะ เรียบเรียงแล้วนะครับ Elliott Wave เนี่ยควรจะเรียนเอ่อ correction ก่อนนะครับ correction เอา correction ก่อนเลยนะครับ sideway รหัส sideway รหัสสามนะครับ correction นะครับ ใดๆเนี่ย correction จะมีอยู่สามตัวนะครับ correction มีแค่สาม <coughs> correction ตัวแรกนะครับ zigzag มีแค่สามนะ correction ยังไงก็มีแค่สามตัว สอง correction flat สามนะครับ สามเหลี่ยม triangle triangle สามเหลี่ยม ไม่สวย <coughs> flat แล้วก็ zigzag อืม นะครับ ทั้งสามตัวเนี่ย ตัวแทนนะครับ ชื่อตัวแทนสัญญาณนามเรียกขานนะครับ คือเขาเรียกว่ามันเป็นรหัสสามนะครับ correction สามตัวนี้นะ อ่า ทีนี้สามตัวนี้นะครับสามตัวนี้คืออะไรนะครับ correction สามตัวนี้ correction นะครับ correction คือการปรับนะครับ ปรับสมดุล ปรับสมดุลของราคานะครับของการเคลื่อนที่ มันจะมีอ่าสมมติมันเป็นขาขึ้นนะครับ <coughs> มันมีขาขึ้น มันขึ้นมันก็จะต้องมีการชะลอ มีการชะลอ มีการย่อ มีการปรับนะครับอ่าสมมติขาขึ้นเป็นเทรนเทรนรหัสห้าอันนี้ไม่ใช่รหัสห้าอันนี้ตรงข้ามกับเทรนนะครับ รหัสสามจะเป็นการ sideway พักตัวย่อนะครับ จะสวนเทรนนะ รหัสสามอ่าทำไมถึงต้องมี sideway จิตวิทยานะครับ จิตวิทยาของรหัสสามเนี่ยของ correction เนี่ย คือการอ่าราคาสูงเกินไป ราคาไม่เป็นไปตามประสงค์ ราคาไม่สมดุลนะครับ ซึ่งเกิดจากจิตวิทยานักลงทุนนะครับ มันจะต้องมีคนขายนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ย แม่งทำเพื่อกำไรนะครับ ซื้อมีกำไรมันจะต้องขาย มันจะเกิดการซื้อการขายตลอดเวลานะครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เมื่อสิ้นสุด impulse เมื่อสิ้นสุดคลื่นส่ง มันก็จะต้องมี correction นะครับ ปรับ ก็คือการเทขายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นต่อ อืม โอเค โอเคไหมนะครับ ก่อนที่จะเป็นเทรนต่อไปนะครับ ก็จะต้องเกิด correction เทรนพักแล้วก็เทรนนะครับ อ่า โอเค ทั้งสามตัวนี้เรียกว่า correction และนามเรียกขานประจำตัว เรียกว่ารหัสสามนะครับ โอเค จบ <coughs> correction ตัวแรกนะครับ zigzag แต่ละตัวเนี่ย ซีรีส์ข้างในนะครับ ก็จะมีนามเรียกขาน เดี๋ยวจะทำอีก อี พี หนึ่ง เอาให้รู้ก่อนว่า correction คืออะไร และมันเกิดอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาตามชีตนี้ให้ต่อ โอเค ต่อไปนะครับ correction เนี่ยเกิดตรงไหน <coughs> อ่า คลื่นส่งนะ เดี๋ยวเอา Fibo ออก อ่า สมมุติเทรนขาขึ้นนะครับ มัน มันต้องเริ่มที่ correction เนี่ยแหละนะครับ มันจะได้ไม่กระโดดไปกระโดดมา อืม อันนี้คือขาขึ้น <coughs> นะครับ ขาขึ้น คลื่นส่งจะมีสามคลื่น <coughs> คลื่นส่งคือตรงข้ามกับ impulse นะครับ อ่า นี่คือขาขึ้น ขาขึ้นเนี่ย จะเป็นรหัสห้า <coughs> ขึ้นเสร็จ มันจะต้องพักตัวตรงนี้ A B C ตรงนี้นะครับ เนี่ย correction จะอยู่ตรงนี้ จะต้องถอย จะต้องมีการถอย อ่า ตรงนี้ขึ้นส่งรหัสห้า ขึ้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะต้องมีการถอยตรงนี้นะครับ ซึ่งสองจุดนี้เนี่ย สอง สี่ นะครับ เป็น wave ถอย เป็น wave กลับ มันก็จะต้องเอา correction สามตัวนั้นน่ะ มาอยู่ตรงสองจุดนี้นะครับ ตรงนี้ต้องมี zigzag มี flat แล้วก็มี triangle แต่ว่า triangle เนี่ยจะไม่ค่อยเกิดที่ต้นเทรนนะครับ ตรงแต่ว่ามันจะมีกฎการสลับนะ ถ้ามีซิกแซกจะไม่มีซิกแซกตรงนี้นะครับ wave สี่จะเป็นซิกแซกอีกไม่ได้กฎการสลับ ถ้าด้านล่างเป็นซิกแซกด้านบนก็จะต้องเป็น flat หรือ triangle นะครับ อ่า มันอยู่ตรงนี้นะครับ wave สองกับ wave สี่จะเป็น correction รหัสสาม สามสามนะครับ ทั้งชุดเนี่ยมันก็จะเป็นห้าสามห้าสาม ห้าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น correction ใหญ่อีกหนึ่งชุดนะครับ อืม โอเคไหมนะครับ <coughs> อืม เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยแหละ correction correction คือการปรับการสะสมนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมีอีก อี พี ต่อไปนะครับ เอา ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบเก่งนะครับ รีบเก่งเดี๋ยวมันไม่เข้าใจเนี่ยมันจะหลุดนะครับ มีอีกเยอะ มีอีกเยอะ